สวัสดีครับผม ChacoustiC นะครับผมคลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นท่อน SOLO เพลงสองคนนะครับของหินเหล็กไฟนะครับผมก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานก่อนนะครับ อ่าเพลงนี้จะอยู่ในคีย์ E minor นะครับ เดี๋ยวมาดูทีละวรรคนะครับผมอ่าเพลงนี้เพื่อนๆจะได้เทคนิคการดันสายแล้วก็มีลูก tapping นะครับหรือว่าลูกจิ้มนิดหน่อยนะครับผมลองดูนะอ่ามาดูวรรคแรกก่อนนะครับเล่นอย่างนี้นะ จะช้านะ หาเพื่อนๆสไลด์สายสามนะครับสไลด์มาจากช่องที่ห้านะครับสไลด์มาช่องที่เก้านะครับประมาณนี้นะ ลองดูนะ ต่อไปสายสองช่องที่แปดครับ อ่าสองตัวนี้จะเล่นติดกันนิดนึงจะเป็นอย่างนี้นะ ต่อไปสายสองช่องที่สิบครับ อ่ารวมมันก่อนนะ ต่อไปดันสายสองช่องที่สิบนะครับดันขึ้นไปหนึ่งเสียงแล้วก็เช็คเทคนิค เทคนิคการหยุดเสียงให้สั้นนะครับใช้เสียงนี้นะ อ่าดันขึ้นไปหนึ่งเสียงก็เพื่อนๆลองสไลด์สายสองช่องที่สิบนะครับสไลด์มาช่องที่สิบสองดูนะ เสียงนี้นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆดันขึ้นไปหนึ่งเสียงแล้วก็ใช้สันนิ้วตรงนี้นะครับแตะลงไปที่สายให้เสียงมันหยุดนะครับ อ่าเข้าใจนะครับจากนั้นปล่อยลงมาแล้วก็ดันอีกหนึ่งครั้งแต่ว่าครั้งที่สองค้างไว้นะครับ ดันค้างไว้แล้วก็สั่นสาย อ่าเข้าใจนะครับท่อนดันสายจะได้เสียงนี้นะ อ่าประมาณนี้นะครับทีนี้รวมกันก็จะเป็น อ่าช้าๆก่อนอีกครั้งหนึ่ง อ่าถ้าเล่นด้วยความเร็วปกติก็ประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเข้าใจนะ อ่าวรรคต่อไปนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะอีกครั้งหนึ่ง หาวรรคนี้เพื่อนๆสไลด์สายสามช่องที่เจ็ดนะครับสไลด์มาช่องที่เก้านะครับ ต่อด้วยสายสองช่องที่แปด รวมมันก่อนนะ ต่อไปสายสองช่องที่สิบครับ สไลด์ไปช่องที่สิบสองแล้วก็ใช้เทคนิคการหยุดเสียง อ่า พอสไลด์ไปช่องที่สิบสองเพื่อนๆใช้สันนิ้วแตะลงไปที่สายสองนะครับ อ่า ใช้บ่อยมากนะครับเทคนิคการหยุดเสียงนะ รวมกันนะครับช้าๆก่อน อ่าเห็นภาพนะครับต่อไปไปจบที่สายสองนะครับช่องที่แปด อ่าวรรคนี้จะได้ อีกครั้งนะ อ่าผ่านนะครับ หาวรรคต่อไปนะครับ ช้าๆนะ หาวรรคนี้เพื่อนๆดันสายสองช่องที่เจ็ดนะครับดันขึ้นไปครึ่งเสียงนะครับแล้วก็ปล่อยลงมานะ อ่าครึ่งเสียงก็คือเพื่อนๆลองสไลด์สายสองช่องที่เจ็ดไปช่องที่แปดแล้วก็สไลด์กลับดูนะครับ อ่าเสียงนี้นะ เข้าใจนะครับ ต่อไปสายสามช่องที่เจ็ดครับ อ่ารวมกันตรงนี้จะได้ เข้าใจนะครับต่อไปสายสี่ช่องที่เก้าครับ ต่อไปสายสามช่องที่เจ็ดสไลด์ไปช่องที่เก้า อ่าตรงนี้จะได้ รวมกันทั้งวรรคนะครับ อีกครั้งหนึ่ง อ่าเข้าใจนะครับทีนี้ผมจะทวนมาตั้งแต่ต้นหนึ่งรอบก่อนนะเพื่อนๆจะได้ไม่ลืมนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่าวรรคต่อไปนะครับ ช้าๆนะครับ อ่าท่อนนี้ผมจะสไลด์สายสามช่องที่สิบสองนะครับมาที่สายสามช่องที่สิบหกนะครับผมใช้นิ้วกลางนะ เข้าใจนะครับ ต่อไปสายหนึ่งช่องที่สิบสี่ครับดีดสองครั้ง แล้วก็สายสองช่องที่สิบห้าดีดหนึ่งครั้ง ตรงนี้จะได้ อ่าเล่นรวมกันช้าๆก่อนนะ อ่าถ้าเล่นด้วยความเร็วปกติจะประมาณนี้นะ ลองดูนะครับช้าๆก่อน ต่อไป สายหนึ่งช่องที่สิบสองครับดีดสองครั้ง แล้วก็สายสองช่องที่สิบสองดีดหนึ่งครั้ง ตัวนี้จะได้ อ่า สายหนึ่งที่เราดีดสองครั้งจะดีดติดกันนะครับ แล้วก็สายสองหนึ่งครั้ง เล่นรวมกันช้าๆก่อนนะ อ่าถ้าเร่งความเร็วหน่อยก็จะเป็น อ่าเข้าใจนะครับ อ่าวรรคต่อไปนะครับ ช้าๆนะครับ อ่าเพื่อนๆ standby นิ้วชี้ไว้ที่สายหนึ่งสายสองนะครับช่องที่สิบนะ ยังไม่ต้องกดนะครับให้เพื่อนๆใช้เทคนิคการ อ่าเขาเรียกอะไรนะ ghost note หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับก็คือให้เสียงมันบอดนะครับเพื่อนๆดีดลงขึ้นเร็วๆนะ แบบนี้นะ ลองดูนะแล้วก็สไลด์นะครับ คู่กันเลยนะสายหนึ่งสายสองดีดให้โดนสองเส้นเลยนะครับสไลด์ไปช่องที่สิบสองแล้วก็สไลด์กลับนะครับ รวมกันก่อนนะ แล้วก็สไลด์อีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆมันต้องเล่นต่อเนื่องกันโดยการดีดครั้งเดียวนะ เอาใหม่นะ อ่าจะได้เสียงนี้นะ เข้าใจนะครับ ต่อไปดันสายสองช่องที่สิบห้าครับดันขึ้นไปหนึ่งเสียงแล้วก็สั่นสายนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ รวมกันก็จะเป็น อ่าอีกครั้งหนึ่ง อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าต่อไปมาดูวรรคสุดท้ายนะครับ ช้าๆนะครับ อ่าวรรคนี้ค่อนข้างยากนะครับเดี๋ยวผมแบ่งเป็นสองส่วนนะเอาส่วนแรกเหลือแค่นี้ก่อนนะครับ อ่าแค่นี้ก่อนนะครับช้าๆนะ อ่าส่วนแรกก่อนแค่นี้ก่อนนะครับผมอ่าให้เพื่อนๆดันสายสองช่องที่สิบนะครับ ดันขึ้นไปหนึ่งเสียงนะครับผม จากนั้นใช้นิ้วชี้หรือนิ้วกลางก็ได้นะครับผมจะใช้นิ้วกลางนะแท็บลงไปจิ้มลงไปที่สายสองช่องที่สิบห้าครับในขณะที่เราดันสายขึ้นไปหนึ่งเสียงนะ อ่าตรงนี้ลองฝึกแค่นี้ก่อนก็ได้นะครับ จากนั้นเราปล่อยลงมาทั้งในขณะที่ยังกดอยู่นะครับอ่าลงมาปุ๊บเพื่อนๆเกี่ยว นิ้วที่เราจิ้มอยู่นะครับช่องที่สิบห้านะเพื่อนๆเกี่ยวอย่างเงี้ยให้มันเป็นเสียงแบบนี้นะครับ เล่นให้ดูก่อนนะ อ่าลองดูช้าๆก่อน เข้าใจนะครับจากนั้นเพื่อนๆ พูลออฟ สายสองช่องที่สิบนะครับพูลออฟออกมาไปช่องพูลออฟไปช่องที่แปด มันจะเล่นต่อเนื่องกันเลยนะครับ ต้องเล่นต้องเล่นติดกันนะครับมันถึงจะมีแรงส่งนะอีกครั้งหนึ่ง อ่าแค่นี้ก่อนอีกครั้งหนึ่งช้าๆอ๋อลองดูนะครับเอาแค่นี้ก่อน อีกวรรคหนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่ง อ่าจากนั้นเพื่อนๆรีบมาดีดต่อเลยนะครับที่สายสองช่องที่เจ็ด ช่องที่แปด แล้วก็ช่องที่แปดสไลด์ไปช่องที่สิบนะครับ แล้วก็จบที่ช่องที่แปด อ่ามันจะได้เสียงนี้นะ อ่าผมจะไม่ดีดนะครับตัวสุดท้ายนะแต่ว่าเพื่อนๆดีดได้ไม่เป็นไรนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ทีนี้เล่นรวมกันสองวรรคนะครับ อ่าเดี๋ยวผมหยุดแยกเป็นสองวรรคให้เห็นภาพก่อนนะครับ เอาวรรคแรกก่อนนะ ต่อไปวรรคที่สอง ทีนี้เพื่อนๆรวมกันเลยเล่นต่อเนื่องนะครับ อ่าพอเพื่อนๆคล่องแล้วก็ค่อยเร่งความเร็วให้ได้เท่ากับ อ่าต้นฉบับนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผมอ่าโน้ตตัวสุดท้ายนะครับเพื่อนๆจะดีดหรือไม่ดีดก็ได้นะครับบางทีผมก็ลืมดีดบ้างไม่ดีดบ้างนะครับโอเคทีนี้ผมจะทวนมาตั้งแต่ต้นนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับผม อ่าก็มีเทคนิคหลายอย่างนะครับให้เพื่อนๆลองฝึกดูนะครับผมก็ลองมาแนะนำการเล่นอ่าเท่าที่ความสามารถผมจะทำได้นะครับก็อาจจะไม่เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยังไงก็ฝึกให้สนุกแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ